สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้สิพามาอั่น เฮ็ดสวน มื้อนี้อั่นบรรยากาศดีอยู่สิมาเฮ็ดสวนสิมาอั่น เฮ็ดข้างบักถั่วมาเบิ่งบักถั่ว ปลูกบักถั่วไว้หลายอั่นขุมอยู่แต่ว่ามันก็สิเป็นจั่งใดก็บ่รู้ เดี๋ยวอั่น เมียผู้ใหญ่บ้านอินเดียสิพามาเบิ่งอั่น บักถั่วเด้อจ้ะ ถั่ว ถั่วฝักยาว โอ้ มันมันมีหน่วยอยู่ต้นพี่น้องมันมีหน่วยอยู่ต้น มาดูกัน เออ มันมีอยู่ตัวนี้เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ มันมีอยู่นะ นี่ไง นี่ก็มี เออ แต่ว่าใบคือหลายแท้พี่น้อง ใบคือหลายแท้ พุ่นก็คุ้มหนึ่งใบมันหลาย สิได้ริใบมันออกพี่น้องสิได้ริใบมันออกแล้วก็ทำความสะอาดสวนนำ เก็บบักพริกไปนำ ลอดมาหม้องนี้กันพี่น้อง เก็บพริกไปด้วย อืมบักพริกก็สุกหลาย พริก นี่พริก จินดา เขือ มะเขือยังไม่ มะเขือบ่ บ่เป็นหน่วยไหมพี่น้อง มันเป็นเพราะบ่ได้สนใจมันบ่ฮะ มีแต่ดอก แต่ไม่เป็น หน่วย อืม นี่แหละค่ะคือสวน บรรยากาศสวนพี่น้อง สวนแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมดเพราะว่า มัน โอ๊ยยุงกัดมันอั่น หลาย แต่ว่าก็สิพามาเบิ่งเป็นบางหม้อง บางหม้องบางอัน ที่ พริกพี่น้อง พริก เดี๋ยวจักหน่อยสิมาเก็บ เดี๋ยวกลับบ้านจั่งสิไปมาเก็บแต่ว่าหั้นอั่น <coughs> สิไปอั่น จัดการกับอั่น อ่า บักถั่วก่อน เพราะว่าบักถั่วนั่น โอ๊ยยุงกัด อั่นบักถั่วนั่น โอ้เนื้อมันเน่าก็มีภาษาปลูกบักพริกบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง บ่ได้ฉีดยาเลย แต่ว่าหั้น ผู้ลางคนเพิ่นว่าเอายามาฉีดแหน่ว่าซั้นว่าบ่ฉีดดอกจ้ะ ปลูกเองกินเองก็บ่กล้าฉีดก็เลย กลัว กลัวสารเคมีสะสมในร่างกาย อันไหนหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยง บักพริกพี่น้อง ป่าบักพริก พอได้ตำบักหุ่ง พอได้ตำมะละกอ โอ้ สิอั่น เด็ดใบบักถั่ว มันใบหลายหลายมันก็บ่เป็นหน่วยเดะพี่น้อง ข้างมันก็สิหักแล้ว ข้างมันสิหักแล้วพี่น้อง ข้างบักถั่ว ข้างมันสิหักแล้ว พร้ามันสิหักแล้วเออนี่ก็เป็นหน่วยอยู่ตัวนี้พี่น้อง เป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่เป็นหน่วย ต้นอีหุ่มก็มีพี่น้อง ต้นอีหุ่มก็มีมะรุมอีหุ่มภาษาไทยเรียกมะรุม มะรุมนะคะ โอ้ยหกสวนก็ได้บ่ค่อยได้มา อันนี้คือ ดอกแคมื้อนั้นล่ะจ้ะมื้อนั้นที่ว่ามาถ่ายอั่นวิดีโอให้เบิ่งแล้วมาเก็บดอกแคนี่จ้ะมันก็อยู่ใกล้กันนี่ล่ะดอกแค ดอกแคสวยๆ ฝนก็กำลังสิตกแล้วเด้พี่น้องว่างหั้นว่าบรรยากาศดีดีบัดนี้ฝนสิตกแล้ว โอ๊ยมันเป็นจั่งซี้ล่ะ จะว่าเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้มาเลย ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนบ่ น่ะโอ๊ยมีแต่ใบ แต่ใบ อืม มีแต่ใบ บ่ไหวเดะคันใบหลายพี่น้องเด็ดใบมันออก เด็ดใบมันทิ้ง ใบมันหลายหลายมันก็บ่เป็นหน่วยพี่น้อง บ่เป็นหน่วยเดะ มันมัน มันอั่น มันอั่น ใบมัน เขาเอิ้นว่างามใบแต่ว่าบ่งามหน่วย แต่ไม่งามผลผลิตงามแต่ใบ อืม ใบมันแย่งอาหารหมด ใบมันแย่งอาหารหมด ใบมันแย่งอาหารหมดพี่น้อง เด็ดใบมันทิ้ง ถั่ว เด็ดใบมันทิ้งค่ะ เด็ดมือเดียวมือหนึ่งถือกล้อง <laughs> เด็ดมือเดียวมือหนึ่งถือกล้อง บักถั่วพันธุ์นี่แซ่บแซ่บพี่น้อง บักถั่วพันธุ์นี่แซ่บแซ่บ กินสดๆได้เลย บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดหยัง อืม หวาน หวานพร้อม หวาน อร่อย อืมแซ่บ ตำนะพี่น้อง เอาไปตำ แต่ว่าก็บ่พอตำดอกมันเราก็ออกใหม่ๆ อืม แซ่บแซ่บ หวาน บักถั่วนี่ พันธุ์มันรู้สึกว่าซื้อมาแต่เมืองไทย เขาเอิ้นบักถั่วอิหยังบ่รู้ว่าฝั่งโขงหรืออิหยังก็บ่รู้ ซื้อมา แล้วก็ อุปสรรคอุปสรรครถ หูสิหนวก หวานบ่ล้างพร้อมพี่น้องบักถั่ว ก็สิว่าบ่ล้างบ่ได้ฉีดยา คือสิบ่ตายดอกเพราะว่า เจ้าของปลูกเอง บ่เคยฉีดยาบ่เคยหยังเอาแต่น้ำฝน เอาแต่น้ำฝนมาอั่นเลี้ยงมัน งานหลายพี่น้อง งานหลายหยังว่าติ เด็ดใบบักถั่ว รีใบมันออก แล้วก็สิใส่ปุ๋ย แล้วก็สิใส่ปุ๋ย พวกมังใบ ดูใบมัน ใบบักถั่ว เด็กเคฟูลยุง กินบักถั่วส้มพี่น้อง กินบักถั่วส้ม อันนี้พี่น้อง ต้นบักมี่ บักมี่พันธุ์นี่ก็แซ่บ บักมี่พันธุ์นี่กินแซ่บ กินแล้วเราก็เม็ดมาใส่ไว้ กินแล้วก็เม็ดมาใส่มาเสียบไว้มันก็ขึ้น บัดนี้ กะเพราพี่น้อง อ้าวกะเพรา กะเพราแดง กะเพราแดง ต้นกะเพรา ต้นกะเพราแดงพี่น้อง กะเพราแดง กะเพราแดงเด้อค่ะ กะเพราแดง อื้อแซ่บกว่า อันนี้กะเพรา อันนี้กะเพราขาวบ่แม่นกะเพราขาวเอิ้นกะเพราอิหยัง บ้านเราเอิ้นกะเพราอิหยัง อื้อ บ้านเราเรียกกะเพราอะไร กะเพรา มันมีกะเพรา มาเลเขาเอิ้นกะเพราขาวกะเพราแดงอันนี้กะเพราขาว ว่างหันนั่นก็เป็นกะเพราแดง อันนี้บักม่วงพี่น้อง ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้ ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้อ่ะ ก็ซื้อบักม่วงมากินแล้วบัดนี้ก็ อันนั้นมันมาลง มันก็ขึ้น มันก็ขึ้น อันนี้ต้น ท้อ ท้อ ท้ออิหยังติ ท้อเซียนท้อบ่ฮึภาคแต่ละภาคเอิ้นบ่คือกัน แต่ว่า ทางบ้านตุข่อยเขาเอิ้นอิหยังบักม่อนบักเอ๊ยบักท้อ แต่ว่าทางหนองคายเขาเจ้าเอิ้นอิหยังม่อนไข่ว่าติหรืออิหยังแต่ว่าก็ ต่างจังหวัดต่างละแต่ละจังหวัดเอิ้นบ่คือกันนะจ๊ะเอิ้นบ่คือกันอืม นี่ก็เอาพันธุ์ เอาเม็ดมันมาแต่ยโสคือกัน เอาเม็ดมันมาแต่ยโสแล้วก็เอามาเสียบไว้ อืม อันนี้ส้มจ้ะ อันนี้คือส้ม ส้ม จำชื่อไม่ได้ว่าชื่อส้มอะไร แต่ว่าหน่วยมันสิเป็นกลมๆอืม ส่ำบักส้มบ้านเรานี่แหละแต่ว่ามันรสชาติมันมันบ่คืออั่น ส้มบ้านเรา เพื่อนเขาให้มา เพื่อนเขาให้มาก็เลยเอามาปลูกไว้ แต่ว่าก็บ่ทันได้ ออกหน่วย ก็สิรออีก บ่แม่นสิเป็นปีหรือสองปีพู้นบ่พี่น้องกว่าสิเป็นหน่วย โอ้กะเพราหลายพี่น้อง กะเพราหลายบ่ได้มา อั่น เข้ามาเบิ่ง นี่ก็กะเพราแดง นี่กะเพราแดง กะเพราแดงพี่น้องกะเพราแดงอันนี้หญ้าดอกจ้ะ อันนี้คือหญ้า อันนี้เป็นหญ้า อันนี้เป็นหญ้า กะเพรา โอ้ ถ่ายเบิ่งพี่น้องสวน มีบักพริกพร้อมเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อสิพาไปเบิ่งบักพริก บักพริกอัน เขาเรียกพริกอะไร เขาเรียกพริกอ่า อะไรนะ พริกหวาน พริกหวานพี่น้อง มันถูกฝนหลายมันเลยบ่งาม แต่ว่าก็เก็บไปกินสองเทื่อแล้ว อืม เก็บไปกินสองครั้งแล้ว อืม เบิ่งหน่วยมันพี่น้อง อืม หน่วยบักพริก หน่วยบักพริก ต้นน้อยๆก็ เป็นหน่วย โอ๊ย เนี่ยพี่น้อง อันนี้ผักอีตู่ดอกผักอีตู่ อันนี้ต้นนี้โอ๊ย ผักอีตู่ ผักอีตู่ มีอะไรอีก อันนี้ โอ๊ยยุงยุงกัดยุงเริ่มกัดแล้ว ผักปังพี่น้อง ผักผักปัง บ้านเราเรียกผักปัง แต่ว่าคนมาเลเอิ้นหยังบ่รู้ แต่ว่าบ้านนี้เอิ้นผักปังค่ะ แต่ใบใหญ่ๆแต่ใบใหญ่ๆกำลังงามพี่น้องกำลังงามกำลังงามมันเลื่อยมากำลังงามอืมต้นนี้คือใหญ่แท้แกงใส่หยังแกงใส่แหนมบ่พี่น้องผักปังไหมงามเลยโอ้เจิมดึงมันมาทางนี้พี่น้องเดี๋ยวสิเอาอั่นมาเก็บเอาใบมันไปแกงเก็บเอาใบมันไปแกงอืมมันเลื่อยมายุงกัดผักปังแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้คือเดี๋ยวสิให้มันนี่พี่น้องข้าวโพดข้าวโพดปลูกไว้จักขุมหนึ่งสองสามสอง